พี่ครับ มี iPad แบบแรงๆป่ะ ผมจะมาตัดคลิปเล่นเกมอะไปเดินตามความฝันเป็นสตรีมเมอร์นักกีฬาอีสปอร์ต แต่ผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะพี่แบบไม่มีตังค์เท่าไหร่มันผ่อนได้ป่ะ มันใช้อะไรผ่อนได้บ้างอะแบบไม่ค่อยมีตังค์แต่อยากผ่อนอยากมี iPad อยากเล่นเกม อยากตัดคลิปอยากเป็นสตรีมเมอร์ มีปะ
นี่เลยเราขอแนะนำเป็นรุ่น iPad Air 5 ตัวนี้ เป็นเครื่องมือหนึ่งใหม่แบบแกะกล่องจากศูนย์เลย ขนาด 256 Wi-Fi ตัวนี้นะคะประสิทธิภาพในการตัดต่อคลิปก็คือลื่นไหลเลย เพราะเขาใช้ชิป M1 ตัวเดียวกับ iPad Pro นะ นอกจากนี้ยังสามารถเล่นเกมที่กราฟิกระดับสูงแบบภาพสวยๆได้ด้วย ไม่มีปัญหาลื่นไหลไม่สะดุดเลยเด้อ บอกได้เลยว่าสีสันหน้าจอสวยคม เล่นเกมนี่คือเสียงกระหึ่มสะใจมาก ลูกค้าต้องการแบบผ่อนไปใช้ไปเลือกผ่อนสูงสุด 10 เดือน ก็จะอยู่ที่เดือนละ 2,520 บาท หรือลูกค้าจะซื้อเงินสดก็ได้นะ เงื่อนไขการผ่อนที่ร้านก็ง่ายมาก เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถเป็นเจ้าของ iPad เครื่องนี้ได้แล้ว และที่ร้านก็ไม่เช็คเครดิต ไม่เช็คสลิปเงินเดือน ไม่มีงานประจำก็ผ่อนได้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถผ่อนได้เด้อ ร้านเราก็จะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ติดห้างแฟรี่พลาซ่าเลยสำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นผ่อน iPhone iPad MacBook iMac ทางร้านเราก็มีนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะ